กูสิอันนั้นส่งช่องไปให้
น่ะเห็นบ่อยู่ซื่อก็มีสิมีสาวๆมาเยี่ยมสวนค่ะ สาวเถ่า นี่ก็สาวเถ่ารักผักซี่คือกันค่ะ โอ้ยเพิ่นมาแต่ไกลเด้ พวกซุ่มสาวเถ่า
ผักซี่กับว่าแม่นผักซี่พ่อเยสาเด้บัดนี้
พอละค่ะ หมดแล้วค่ะ
บ่แม่นผักซี่พ่อเยสา
แสงสวย ไม่ใช่ผ่านนะคะเด้อ
กูกุ้งนะค่ะมื้อนี้ก็มาลักผัก เพิ่นมาลักผัก
บ่ได้ลากดอกคนเห็นเยอะแยะ
นี่ก็คู่นูด บ่แม่นชาวบ้านเพิ่นว่าคู่ลักผัก <laughs> เพิ่นมาเยี่ยมสวนค่ะมื้อนี้ เพิ่นก็สิเอาผักเมื่อเพราะว่าเพิ่นสิเอาของไปฝากผัวเพิ่นย้านผัวเพิ่นหน้าเน่า ยากันบูดเพิ่นว่า
ไปฝากงาค่ะ ไปฝากงา บ่แม่นฝากหัวค่ะ
อันนี้ก็ไปฝากผัวคือกัน
นี่เพิ่นโสดค่ะ
ผัวอีแม่
หัวอีแม่
เก็บเอาเก็บเอาเก็บบ่ได้หลายเอาไปขัดศพ
มึงกูสิย้อนออกตัว ใจแก่ๆ
เออย้อนออก
เก็บแก่ๆคือเจะของอ่ะนุช
<laughs>
บักข้าวแห่งแก่แห่งมั่น กูจักบอเออ
ก็นั่นล่ะ
เก็บเฮ้ยเก็บสวนเดียวก็หากินอยู่เบิดปีนี่ล่ะ เอากะเอาผ้าถาดไปใส่พี่กุ้งอ่ะ
พอละ
เอาหลายๆยาย
พ่อพ่อพ่อมันสิพูดให้
บอพี่นูดน่ะให้เราเก็บข่อยสิเราเก็บผักกาดออกให้
อันนี้ ให้เก็บเอาไว้พูดเก็บนะ
เออ อันนั้นสิย้อนไปแปลงนั่น จะเอาสูตรนั้นออก
อู้ได้หลายเนาะค่ะ
ช่วยงานคือผู้ถือแถวบัดนี้ผัก
อุ้ยงามซะมาคือผู้งามคือผู้ถูเพิ่นว่า
อืม
ไทยอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
ไปหาที่รอที่ละเฮ้ย
เออที่ลอยทางไหน
เฮ้น้อย
จิรอสิไปหาหยังกะเลี้ยงอยู่นั่นเด้ยาย
อ๋อที่รอธงแหม คลิปอันต่อไปที่ล่ะ รีวิวหาที่รอธง
มอนหอนยางมันจักหน่อยก่อน
แกเหรอเด้อทางนี้หน่อย
อุ้ย
แกคือผู้เก็บอะนะ
กี่บาท พอแล้ว กูเมื่อยคำล่ะ
พ่อคือกันเหรอซ้ำนี่
เออเมืองแน่กูลูกไผ่ที่ดีซ้ำไหนนี่
พนักงานใหม่เด้อค่ะนี่
อืม
คัดผักกาดหิน
อืม รีวิวอันคันผักกาดบอเดี๋ยวสิรีวิวให้
รีวิวค่ะผักกาดรีวิวมา อันนี้เพิ่นก็มาโดยที่บ่ได้ตั้งโตเด้อค่ะ เอาสมหุงมาแลกผักเพิ่นว่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้ผักอีหยังเมื่อแหน่หลายบ่ สมหุงเพิ่นถุงหนึงกับปิ้งไก่อันหนึงเพิ่นอาจสิได้ผักกาดหินเมื่อถุงหนึงก็บ่จักเดี๋ยวจังเบิ่งกัน
บอกแค่ต้นคลิปนะ
สมหุงถุงหนึง <laughs> เพิ่นมาแลกเด้อค่ะนี่เพิ่นแลกของ เดี๋ยวไปส่งเพิ่นขึ้นรถก่อนพี่น้องทางไกล
เนี่ยเนี่ยโทรศัพท์ข่อยบ่นี่
อย่าบอกเลยค่ะ มาเปิดท้ายรถไม่เปิดท้ายรถนะคะ
โอ้เพิ่นเอาบักสมบักฮุงมาแลกถุงหนึ่งเพิ่นก็ได้บ่หลายดอกค่ะ ได้ผักกาดหินไปพูละมัด
บ่หลายแต่ว่าอันไหนเอาไปให้พี่น้องทั้งตำบล
ขึ้นกระบะเลยเต็มกระบะแล้วจ้ะ
ไปเจอกันโชคดีเด้อ
ไป
บ๊ายบาย